มา สวัสดีครับทุกคน และผู้ชมทุกๆคนทั่วโลก <laughs> วันนี้เข้าสู่ EP 2 นะครับในการ จัดสวนหย่อม ซึ่งจะเป็นการ ทำ slope ฝั่งสระนะครับที่แมคโครข้างหลังเขาทำอยู่นะครับ กำลังทำ slope อยู่นะครับ จะอัปเดตไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าจะเสร็จ ก็ประมาณสัก3 เดือนนู่นแหละ ท่านผู้ชมอาจจะได้ดูไปเรื่อยๆนะครับ ตัดแต่งขอบสระหรือทำ slope ครับเดี๋ยวเดินไปดูฝั่งนู้นครับ นี่ครับเห็นอยู่ครับนี่ที่ทุกท่านมองอยู่ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูทุกๆมุมนะครับจะไปดูได้ทุกๆมุมเลย ทำ slope ฝั่งนะครับ นี่ครับค่อยแต่งไปเรื่อยๆนะครับ ทำ slope ไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าจะเสร็จนะครับ วันนี้คือวันที่2ครับในการ ทำ slope ขอบสระน้ำเพื่อจัดสวนหย่อมนะครับ นี่ อยู่ใกล้กับสนามช้างอารีนาแค่1 กิโลเมตรนะครับใครที่ ว่างแวะเข้ามาชมก็แวะเข้ามาได้เลยครับ ที่ผ่านมาจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ติดกับวงเวียนช้างนะครับอยู่ซ้ายมือนี่เองนะครับ ซึ่งจะเป็นถนนที่ตรงเข้าไปสนาม ฟุตบอลนะครับของจังหวัดบุรีรัมย์ ก็มองมาด้านซ้ายก็จะเห็นศาลาตัวนี้แหละครับหลังสีน้ำเงินนี่ฮะ เรียกว่าสวนคาย ซึ่งจะอยู่ในของส่วนของวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีบุรีรัมย์นะครับ ทำสวนหย่อมเพื่อนักท่องเที่ยวเข้ามาเซลฟี่นะครับมาพักผ่อน เพื่อทำการ ทำ slope ครับฝั่งสระน้ำนะครับนี่แหละ อันนี้เข้าสู่วันที่2นะยังไม่แล้วเสร็จนะครับ น่าจะหลายวันอยู่เดี๋ยวผมจะอัปเดต ให้ดูเรื่อยๆนะครับ จนกว่าจะเสร็จนู่นแหละ นะครับ โอเคครับ ทำ slope ไปเรื่อยๆนะครับ ใช้แมคโครที่คอยาวมากเลยนะฮะนี่คือสวนคายนะครับสวนคาย นี่ฮะ ส่วนฝั่งนี้ฮะต้นสนนี่จะทำเป็นน้ำตกนะครับ ทำเป็นน้ำตก สวยงามเลยแหละนะครับ ดูไปเรื่อยๆเลยนะครับ ขอบคุณท่านผู้ชมนะครับที่เข้ามารับชมแล้วก็ฝากกดติดตามกด subscribe ด้วยนะครับในช่องของอาเฮีย ว่าส้านนะครับ เป็นการจัดชมหย่อนสวนหย่อมนะครับในช่วงนี้ ดูนะครับ ตัดแต่งขอบสระนะครับเพื่อทำ slope สักประมาณ 3-4 เดือนนู่นแหละครับถึงจะเสร็จเป็นรูปเป็นร่าง ตอนนี้คือการเริ่มต้นไปก่อนนะครับ นี่คือการเริ่มต้นเราจะทำสระน้ำก่อนนะครับ ผมจะอัปเดตทุกวันนะครับเพื่อให้ท่านผู้ชมหรือ FC ทุกท่านนี่ ดูไปเรื่อยๆนะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับกด subscribe ด้วยท่านผู้ชมที่เข้ามาใหม่นะครับทุกท่านนะครับ ขอบคุณล่วงหน้าด้วยนะครับผม ขอบคุณและขอบคุณครับที่กดติดตามและกด subscribe นะครับผม เป็นช่องน้องใหม่นะครับผม ฝากผลงานด้วยนะครับ สวนหย่อมนะครับจัดทำสวนหย่อม นี่ฮะ สวนหย่อมสวยเลยนะครับขณะนี้ยังสวยเลย ถ้าเสร็จนี่ไม่รู้ รับประกันได้เลยนะครับสวยงามมากเลยนะครับ นะครับ นี่ดูนะฮะ ขอบคุณและขอบคุณนะครับสำหรับผู้ชมนะครับทุกๆคนทั่วประเทศหรือทั่วโลกนะครับ ขอบคุณ FC นะครับผม ที่กดติดตาม ขอบคุณท่านผู้ชมที่เข้ามาใหม่ด้วยนะครับผม ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจนะครับ ในการทำ ผลงานออกมาอาจจะไม่ดีเท่าไหร่นะครับแต่ เอาแบบบ้านๆเราก็โอเคแล้วนะครับ นี่นะ ฝั่งนี้คือฝั่งซ้ายมือเนี่ยคือถนนไปสนามไอโมบายนะครับสนามช้างอารีนานะครับ เนี่ยนะฮะ ที่รถวิ่งนี่คือไปสนามช้างอารีนานะครับห่างจากสนามช้างแค่1 กิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับ ตรงข้างหน้านู้นนะฮะ หลังร้านค้าหลังต้นไม้ไปนู่นคือวงเวียนช้างนะครับ วงเวียนช้างของจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ นี่ครับ อันนี้คือวันที่2นะครับหรือ EP 2ที่เรา อัปเดตในการทำ slope ฝั่งสระนะครับ ดูกันเต็มๆไปเลยนะครับผมเนี่ย ขอบเขตและบริเวณของการทำสวนหย่อมสวนคลายนะครับ นี่นะฮะ นี่ฝั่งด้านนี้คือน้ำตกนะครับนี่กำลังทำน้ำตกอยู่ ซึ่งน้ำตกจะสูงมากนะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นแหล่งท่องเที่ยวหรือแหล่งพักผ่อนหย่อนใจนะครับ นี่ครับนั่นคือถนนไปสนามช้างอารีนานะครับ ห่างจากสนามช้างแค่1 กิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับ ครับก็นี่คือโครงสร้างของน้ำตกนะครับ โครงสร้างของน้ำตก ข้างสวนคายนะครับ อันนี้คือผลงาน
ได้แล้ว
<laughs> ผลงานของการทำ slope
ตัวเดียวเห็นยังไม่ได้หรอก
ให้ช่างไปทำกับข้าว กับข้าวแรกนะ กับข้าวเที่ยงเลย
เที่ยงนี่นะครับ
ข้าวเที่ยง <laughs> เอียนครับเอียน นี่นะครับบริเวณของสวนข่ายหรือสวนหย่อมที่เรากำลังจัดทำอยู่ทำ slope ขอบสระน้ำนะครับ นี่คือทางเข้าไปสวนหย่อมนะครับดูสวยงามมากเลยครับ ดังนั้นท่านผู้ชมต้องคิดถึงนะครับว่าเสร็จแล้วเนี่ยจะเป็น มาเป็นรูปแบบไหน สวยงามมาก ก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกคนนะครับท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับที่เข้ามารับชม ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับผมช่องอาเฮียวาซ่านะครับขอให้ทุกท่านสุขภาพร่างกาย แข็งแรงครับเงินทองไหลมาเทมาทุกๆคนเลยนะครับผม ขอบคุณครับสวัสดีครับ